เลยครับ
อยู่ตรงนั้นนะคะพี่กระเป๋าค่ะ
หยุด เลยครับ
อยู่ตรงนั้นนะคะพี่กระเป๋าค่ะ
โดนกูแน่ หยุด เฮ้ย หยุด เฮ้ย เร็วแล้วเหรอ หนีไม่พ้นเลยเอ้ย มึงโดนแน่ โดนตำรวจแน่มึงอ่ะ
ปล่อยกู
บอกมาดิ บอกมา พี่ครับมาเร็วพี่ช่วยจับหน่อย
กูบอกให้ปล่อยกู
ปล่อยเลยอะ
พี่ค่ะพี่มาเลยค่ะคนนี้เลยค่ะ
พี่โทรแจ้งตำรวจเลยพี่ไปจับเลย
คนนี้เลยค่ะพี่
โทรแจ้งตำรวจเลยฮะ
ดีมาเห็นทันพี่
ปล่อยกู
อันนี้กระเป๋าครับดูก่อน
ขอบคุณนะคะ
น้องเช็คกระเป๋าดู
พี่ช่วยจับเลย
กระเป๋าครบไหม มือไฟหลัง เอ้ย
ปล่อยกู
ค่ะพี่
ค้นตัวที่มีอะไรเปล่า ค้นตัวมีอะไรไหม
ไม่มี
ครบไหมของครบไหมน้อง
ครบค่ะครบค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นไรเปล่าน้องเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อาชีพสุจริตไม่ทำนะมึง
ปล่อยกู
ดีมาเห็นทันพี่
อยู่ตรง หัวโค้งสะพานนะคะโดน คนร้ายขโมยกระเป๋าค่ะแต่จับกุมตัวได้แล้วค่ะ
ปล่อย
พี่ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โชคดีมาทันพอดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ปล่อย บอกให้มึงปล่อยไง
ไม่รอดแน่มึงเข้าคุกไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวตำรวจมามึงโดนแน่